อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม JIMPENTO นะครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์สั้นๆ ง่ายๆนะว่าเฮ้ย ปกติแล้วเขาฟาร์มเพชรกันที่ไหนเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วหลักๆ การฟาร์มเพชรของเกมนี้เนี่ยจะอยู่ตรงหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะมาไม่เป็นการเสียเวลาไปแนะนำกันทีละอันเลยเนาะก็คือหลักๆจะมีอยู่ 3 ที่นะครับ ก็คืออันนี้มิติ Super String หรือว่า เอาง่ายๆคือ Abyss นั่นแหละนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็น Abyss ซึ่งต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้าเลเวลกัปตันไม่เท่ากันเนี่ย ก็จะมีชื่อเรียกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องบอกว่าความยากก็จะไม่เหมือนกัน อย่างของผมเนี่ยจะเป็นมิติ Super String เลเวล 81-88 หมายความว่ากัปตันเลเวล 81-88 เนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้ ทุกคนจะมากองอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ในห้องเดียวกัน แต่ว่ามันก็จะมีห้องแยกย่อยอีกว่าเฮ้ยรอบนี้เนี่ยในบรรดาคนชื่อนี้นี้นี้เนี่ยก็จะแข่งคะแนนกันนะครับ โดยที่คะแนนเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นี่ ตอนนี้ปัจจุบันผมจะมีคะแนนอยู่ที่ 1,305 คะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนตรงนี้บอกอะไรบ้าง คะแนนตรงนี้เป็นตัวกำหนดว่าเราจะอยู่ชั้นไหนนะเห็นปะ อันนี้ผมอยู่ที่ Agony 3 Agony 3 ต้องการคะแนน 1,200 ขึ้นไป ถึงจะอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าตกก็จะหล่นลงไปเรื่อยๆหล่นลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าวันอาทิตย์ไหนลืมเล่นอะไรเงี้ยก็คะแนนก็จะติดลบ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 ลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราทำคะแนนได้สูงที่สุดในห้องหรือว่าแบบติดหนึ่งในประมาณ 3-5 คนแรกอะไรเงี้ยคะแนนก็จะบวก พอคะแนนบวกไปเรื่อยๆ ปกติจะคะแนนบวกสูงสุดที่ 200 อย่างของผมเมื่อกี้ 1,300 ใช่ไหม เนี่ยอ่ะตอนนี้ผม 1,300 ถ้าเกิดผมได้บวก 200 เนี่ย ผมจะขึ้นไปที่ Red Lotus ซึ่ง ไอ้ Red Lotus เนี่ยก็ monster ก็จะยากขึ้นไปอีก อ่ะแล้วแน่นอนว่าห้องสุดท้ายเนวาน่าก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ เป็นประมาณนี้นี่คือ mechanic ของตัว Abyss ในการแข่งขันของแต่ละผู้เล่นเนาะซึ่งรางวัลแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันอ่ะไปดูที่สูงสุดเลย ฮึบ เนวาน่าเราจะได้เพชร 420 ผมจะพูดแค่เพชรนะ เพราะที่เหลือนี่ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่ถามว่าได้ก็ดีอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ ห้องเนวาน่าได้เพชร 420 ต่อรอบ คำว่าต่อรอบเนี่ยหมายความว่าคือในหนึ่งสัปดาห์ครับ มันจะมีประมาณ 2-3 รอบ ผมไม่ชัวร์ <laughs> คืออย่างนี้ เนี่ยเวลาอันนี้วันที่ผมอัดตอนนี้คือวันจันทร์นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็มีเวลานับถอยหลังอยู่ ซึ่ง ปกติแล้วหนึ่งอาทิตย์อ่ะมันจะมี3รอบถ้าผมไม่ผิดพลาดอะไร เหมือนกับตัว Open World นะประมาณนั้นคล้ายๆกัน ซึ่ง แนะนำว่าให้เข้ามาเช็คตลอดแล้วกันก็คือสมมุติว่าถ้ารอบนั้นเราเล่นคะแนนพอใจแล้วเราก็หยุดเล่นแล้วก็ค่อยมานั่งเช็คอีกรอบว่าเราตกหรือขึ้นแต่พยายามเช็คคะแนนบ่อยๆเพราะว่า บางทีอ่ะห่างกันแค่หลักสิบหลักร้อยอย่างเงี้ยบางทีแม่งโดนคนอื่นกระโดดข้ามหัวไปแล้วอะไรเงี้ยก็พยายามเช็คบ่อยๆถ้าไม่อยากตกคะแนนร่วงลงไปแล้วก็ได้เพชรน้อยลงนะครับอ่ะประมาณนี้นะเมื่อกี้ค้างที่เนวาน่าเมื่อกี้ได้เพชร420เนาะถ้าเป็น Red Lotus จะได้400เนี่ยกดเข้ามาเช็คได้ครับ Agony 3ได้320แล้วก็ถ้าตกลงไปก็จะเหลือแค่240หายไปเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยมันก็จะหล่นลงไปเรื่อยๆตามลำดับของ ชั้นนะครับก็ ส่วนตัวผมอ่ะผมจะอยู่แค่ตรงนี้ก็คือ Agony 3คือผมอ่ะ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมขึ้น Red Lotus ได้แต่เหนื่อย ซึ่ง ID ผมไม่ได้ของ full ขนาดนั้นก็เลยพูดตามตรงว่ามันเหนื่อยมากดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ขึ้นดีกว่าผมขออยู่แค่แถวนี้ขออยู่แค่ Agony 3นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะเลี้ยงคะแนนอยู่แถวๆนี้ 1,300 1,400 บางทีก็ 1,200 บางทีก็บางวันลืมเล่นด้วยบางรอบผมลืมเล่นผมตกไปที่ Agony 2อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็คือชิวๆอ่ะผมอ่ะเป็นพวกสายชิวนะครับดังนั้นก็เจ็บประมาณนี้ นะ อ่ะน่าจะพอเข้าใจเนาะส่วนคะแนนเนี่ยก็คือวิธีการเล่นก็คือเนี่ยเราจะต้องเล่น4ห้องนี้เนี่ยมันจะมี4ห้อง monster ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ ตัวละครที่อยู่หน้าตู้จะได้ buff อย่างเช่นตอนนี้หน้าตู้เป็นน้อง Senadina Abyss อย่างของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยของเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมก่อนที่จะอัดนี่นะ มันจะมี buff ตัวละครที่ใช้วงแหวนดาราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ซึ่ง แม่ง buff อวยแก๊ง3หน่อใหม่หมดเลยนะครับก็คือตัวละคร part two หมดเลยซึ่งผมยังทำไม่เสร็จผมก็เลยเล่นไม่ได้เว้ยผมได้แค่เลี้ยงคะแนนไว้ที่0คะแนนเว้ย ไม่ใช่ต้องบอกว่า เนี่ย ปกติมันจะมีตรงนี้บวก200บวก100แล้วก็0หรือติดลบนะครับซึ่งถ้าคะแนนเราอยู่ที่กลางๆของทั้งห้องเนี่ยเราจะได้คะแนน0หรือก็คือคะแนนไม่ขยับ ก็คืออยู่ที่เดิมอันนี้คือปลอดภัย safe แต่ถ้าอยากจะขึ้นไปก็ต้องตีก็คือต้องได้บวก ไม่งงเนาะโดยที่ ตรงนี้ เราเล่นแค่3ห้องได้คะแนน 15,000 เราก็จะได้เพชรแล้วประมาณ100เพชรนะครับตรงนี้ เล่น3ห้องเล่นแค่3ห้องนี้ก็ได้100เพชรแล้วต่อรอบ แล้วถ้ารอบนั้นจบด้วยการที่ผมสมมุติว่าจบที่ Agony 3รอบนั้นผมก็จะได้320บวกกับไอ้ที่เล่นเมื่อกี้อีก100ก็จะเป็น420ประมาณนี้นี่คือการคำนวณเพชรที่ได้ต่อรอบนะครับเนี่ยรอบหนึ่งสัปดาห์หนึ่งก็จะประมาณ 2-3 รอบนะครับก็ อาทิตย์หนึ่งผมก็จะได้เพชรประมาณ 1,200 คร่าวๆประมาณนะประมาณนี้นะฮะ คือ แต่อันเนี้ยอ่ะโอเคต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะเหนื่อยหน่อย ตรงนี้อาจจะยังมาไม่ถึงหรือว่า มันจะเป็นชื่อมิติไม่เหมือนกันอะตรงเนี้ยก็จะตามเลเวลไปแล้วกันเนาะสุดท้ายปลายทางผมแค่เอามาให้ดูว่าสุดท้ายแล้วทุกคนต้องมาจบตรงนี้ ทุกคนต้องปั้นเลเวลมาสุดท้ายก็ต้องตันตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เอามาให้ดูปลายทางไปเลย อ่ะทีนี้สนามรบความทรงจำนะครับ ก็ วันนี้มันเป็นวันจันทร์ ปกติมันจะเปิดวันอังคารเนาะเดี๋ยวผมจะใส่ insert ภาพไว้ให้แล้วกันเนาะโดยปกติแล้วเนี่ย บอส ถ้าคุณเป็น เลเวลกัปตันเลเวล88เนี่ยมันจะมีบอส 2 3 ตัว โดยที่บอส 2 ตัวด้านบนเนี่ยมันจะให้เพชรตัวละ 20 20 ถ้าคุณจบที่ rank 3S นะครับ ก็จะได้เพชร 40 40 แล้วก็ มันจะมีรางวัลท้าทายอีก ก็คือรางวัลท้าทายเนี่ยจะอยู่ที่สัปดาห์ละ 100ก็อันนี้เพชรได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ต้องยอมรับ แต่ว่ามันก็จะได้ของอย่างอื่นนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สัปดาห์หนึ่งได้ 100 แล้วก็จะให้บอส 2 ตัวบน ให้อีกตัวละ 20 20 ก็จะรวมเป็น 140 เนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนรางวัลอันดับนี้ ก็เป็นของนิดๆหน่อยๆอ่ะก็ ถามว่าได้ไหมได้ก็ดี แต่ว่าไม่ได้ก็ ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น พวกนี้ของพวกนี้มันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นรางวัลปลอบใจมากกว่านะฮะก็หลักๆก็คือเข้ามาให้เล่นให้ครบ แล้วก็พยายามตีบอส rank 3S ให้ได้แค่นั้นเองนะครับอ่ะ โดยที่อันนี้เนี่ยมันได้แค่สัปดาห์ละ100นิดๆ140เนาะดังนั้นก็ไม่ใช่แหล่งเพชรหลักนะครับ แหล่งเพชรหลักจริงๆอยู่ที่ Abyss ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ Abyss ก็คือ1,000กว่าเพชร ต่อสัปดาห์นะครับ อ่ะทีนี้แดนสวรรค์ครับ แดนสวรรค์1อาทิตย์จะได้สูงสุดที่500เพชรนะครับ อ่ะได้จากไหนไปดูกัน ไปที่หน้าเริ่มทันทีหรือเข้าไปที่ลำดับลึกเลยก็ได้นะครับลำดับลึกเนี่ยอ่ะนี่รางวัลอยู่ข้างล่างนี้ตรงนี้ โดยที่เริ่มต้นตรงนี้ ถ้าเราทำได้คะแนน 3,000 ได้ 30 เพชร 6,000 ได้อีก 30 8,000 ได้อีก 60 แล้วก็เดี๋ยวนะถ้า11,000ได้อีก 80 ตรงนี้แล้วก็ 12,000 ก็คือได้ไปเรื่อยๆเนี่ย โดยรวมก็คือได้ 500 เพชร ซึ่งสัปดาห์หนึ่งเราทำได้ 500 เพชรแล้วนะครับ ก็ถามว่าน้อยไหมไม่น้อย ผมว่าไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็ มันมีเสริมอีกนิดนึงสำหรับมือใหม่เนาะคุณคือแหล่งตรงเนี้ย ผมเรียกว่าเป็นที่แงะเพชรเลยเว้ยคือ ตรงนี้ ตัวละครทุกตัวที่คุณมีที่สามารถเล่นได้ในนี้ คุณสามารถหาเพชรได้ทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งปลดขอปลด อ่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนขออนุญาตย้อนออกไป ชึบ ไปที่หน้าเริ่มทันทีใหม่นะครับ แล้วก็มาดูที่ลำดับตื้น ลำดับตื้นเนี่ยจะเป็นโหมดที่สำหรับการเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ว่าเฮ้ยตัวละครนี้มี mechanic ใหม่ยังไง ซึ่งต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าโหมด ER เนี่ยหรือ Elysian Realm เนี่ย มันจะเป็นการที่เราเล่นตัวละครแค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วลุยเข้าไปในแต่ละชั้นแต่ละชั้น แล้วจะได้รับ buff แบบสุ่ม แล้วก็เหมือนเปิดประตูสุ่ม buff ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้า ไปถึงห้องสุดท้ายก็ได้รางวัลประมาณนี้เนาะอ่ะโดยที่ลำดับตื้นเนี่ยมันจะเป็นการสอน mechanic ใหม่ในโหมด ER ซึ่งไอ้โหมด ER เนี่ยตัวละครเราอ่ะมันจะได้รับ buff พิเศษที่แต่ละตัวละครอ่ะ มันจะเล่นเก่งขึ้น และก็มีท่าที่แปลกขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะมาดูกัน โดยลำดับตื้นครับ สังเกตเห็นเพชรข้างล่างไหมเห็นไหม หนึ่งตัวละคร 400 เพชร หมายความว่าถ้าคุณมีตัวละครเยอะ คุณนับไปเลย ตัวหนึ่ง400 ตัวหนึ่ง400 ตัวหนึ่ง400เอาเล่นๆเลยนะ เอาแค่ นับ ตรงนี้มันมีกี่ตัวเนี่ย คุณนับไปดิอ่ะผมจะนับเล่นๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29เอาง่ายๆ30โอ้เดี๋ยวนะ จะสี่สี่โอ้ ผมไม่เคยนับมาก่อนสารภาพ ตีว่า40ตัว คูณ400ไปครับ 16,000เพชรนะครับ ก็ โลกันไปจุกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าได้ตัวละครมาแล้วก็แนะนำว่าให้มาเล่นโหมดฝึกสอนตรงนี้ไอ้โหมดฝึกสอนตรงนี้เนี่ย มันจะให้ตัวละครทดลองมาใช้ นี่ตรงนี้กดเข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวทดลองให้อยู่ โดยที่เนี่ยให้มา 2S ด้วย ส่วนใหญ่จะถ้าเป็นตัว support เนี่ยเขาจะให้มา 2S เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ กลับก่อน ประมาณนี้ครับ เพิ่มเติมนิดนึงจะได้เข้าใจเนาะคือเนี่ยเขาจะมีการปรับแต่ง skill ติดตัว ปรับแต่ง skill โจมตีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะ แล้วก็จะมีพรสวรรค์นู่นนี่นั่นเดี๋ยว คือเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันในโหมด ER เพราะว่าโหมด ER เนี่ยค่อนข้าง มีอะไรเยอะพอสมควร ผมแค่จะมาบอกเฉยๆว่าเฮ้ยมันฟาร์มเพชรได้นะตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นโหมดฝึกสอนถ้ามันก็จะมีปลอดภัยปกติอันตรายก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับเพชรไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นอกจากปลดล็อกตรงนี้เนี่ยมันจะมีการอัพตัวละครด้วยนะครับ อย่างเช่น กดที่เฮเลียปุ๊บ ตรงรูปตรงนี้เนี่ยคือกดเข้าไป เวลาเราเล่นผ่านแต่ละด่านเข้าไปอ่ะเราจะได้แต้มตรงนี้มาอัพครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น ทีนี้เนี่ยพออัพเต็มอ่ะเราก็จะได้เพชรอีก นี่ตรงนี้ได้อีก200ถ้าอัพเต็มนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเลเวล1ดูที่ขวาบนตรงนี้ คือ Valkyrie ตรงนี้ผมเป็นเลเวล1เดี๋ยวคำว่าเลเวล1เนี่ยคือเลเวล1ใน ER นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นสะสมแต้มตรงนี้เรามาอัปเกรด จนสุดที่เลเวล15เราก็จะได้เพชร2อีก200ประมาณนี้นะครับ นะ ประมาณนี้นี่คือแหล่งเพชรที่ค่อนข้างใหญ่ ในเกมนะครับ ดังนั้นก็ อย่าลืมเล่นนะครับพยายามปั้นเลเวลมาให้ถึง เลเวลกัปตัน50เนาะมันน่าจะเปิด ER ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหรือเล่นโหมดเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆถึงเนื้อเรื่องตรง Elysian Realm อะตรงที่ ไรเดนเมย์เขามาที่ World Serpent แล้วก็เควินก็ไล่ให้ไป เนี่ยเข้าไปดูใน Elysian Realm ซะถ้าอยากรู้ความจริงอะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละนั่นเรื่องถือว่า spoil ไหมไม่ผมว่าไม่นะที่ผมพูดเมื่อกี้ <laughs> มันเป็นแค่โอ้โห ผิวเผินมากที่พูดเมื่อกี้ <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้โหมดฝึกสอนลำดับตื้นลำดับลึกคือเล่นรายสัปดาห์เนาะ ไอ้ลำดับตื้นเนี่ยเล่นเล่นแล้วจบเลยนะครับก็คือได้เพชรรับไปแล้วก็จบ ไม่รับใหม่ไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นลำดับลึกเนี่ยก็คือรายสัปดาห์นะน่าจะไม่งงกันก็คือตรงนี้เนี่ย400คูณตามจำนวนตัวละครส่วนลำดับลึกเนี่ยตามรายสัปดาห์นะครับก็คือสัปดาห์ละ500นะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็พอเล่นโหมดนี้เนี่ยมันก็จะมีของให้ซื้อเนี่ยนี่คือหน้าร้านค้าของตัว Elysian Realm นะครับซึ่ง ปกติผมก็จะซื้อเนี่ยไอ้ก้อนแดงนี้ หรือว่าของอัพอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนไอ้พวกเม็ดเหรียญกลมๆของตัวละครเนี่ยก็ ใครอยากให้ตัวละครไหนเก่งก็ซื้ออันนั้นไปนะครับประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเท่ากับ10เศษตัวละคร คือ1เหรียญเนี่ยเท่ากับ10ชิ้นเศษตัวละครก็คือไอ้จิ๊กซอว์ตัวละครนั่นแหละเนาะดังนั้นใครอยากให้ตัวไหนเก่งเพิ่มขึ้นก็มาฟาร์มได้นะครับโดยที่เงื่อนไขเนี่ยการที่เราจะซื้อเหรียญนี้ได้เนี่ยก็คือต้องใช้ตัวละครนั้นๆผ่านลำดับลึก ระดับเงามรณะหรือสูงกว่านะครับเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นตัวละครตัวนี้เลยผมก็เลยแบบซื้อไม่ได้นะครับ เนี่ยมันล็อกไว้ต้องเล่นให้ผ่านลำดับลึกอย่างที่ว่าก่อนมันถึงจะให้เล่นคำว่าลำดับลึกคืออะไรอ่ะย้อนกลับไป ในโหมดลำดับลึกตรงนี้นะครับมันจะมีให้เลือกความยากอยู่ เมื่อกี้บอกว่าเงามรณะเงามรณะอยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ยคูณ 1.5 แต้มซึ่งถามว่ายากไหมผมส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น มีของแค่ ปาน craft อาวุธ craft ก็คิดว่าผ่านได้สำหรับเงามรณะนะครับ ส่วนปกติถ้าผมเล่นผมจะเล่นที่กัดกร่อนตรงนี้ 2.5 เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมอยากได้คะแนนสูงสุดตรงนี้ที่ 20,000 ผมก็ได้รางวัลครบตรงนี้ แต่หลักๆแล้วถ้าคนที่จะมาฟาร์มเพชรผมแนะนำว่า ทำให้ได้ 18,000 ก็พอนี่ดังนั้น 18,000 เนี่ยมันเล่นแค่หักดิบ เล่นหักดิบก็ได้แล้วนะครับนี่คือรางวัลคะแนนที่ผ่านทั้งหมดโดยประมาณเนี่ยมันจะได้ 19,000 ซึ่งเราเอาแค่ 18,000 ดังนั้นเนี่ย พยายามเล่นให้ได้แค่ 18,000 ก็ได้เพชรครบแล้วนะครับประมาณนี้นะ ซึ่ง ในรายละเอียดเนื้อการเล่นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องทำคลิปแยกถ้าเกิดมีคนขอนะครับแต่ถ้ายังไม่มีคนขอผมก็จะยังไม่ทำ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้คิวคลิปนี่เยอะมากแล้วก็ ผมยังทำไม่เสร็จสักทีนะครับเพราะว่า ติดนู่นติดนี่นะดังนั้นก็ขออนุญาตเลื่อนออกไปก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับโหมด ER คร่าวๆนะครับการมาฟาร์มเพชรเนาะ เพชร ไม่น่ามีแล้ว หลักๆคือตรงนี้แหละ หลักๆประมาณนี้อ่ะจะแถมให้นิดนึงคือผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ไม่รู้คลิปไหนนะครับเอาเป็นว่า ไหนๆก็ไหนๆพูดถึงเรื่องการฟาร์มเพชรก็ เสริมให้หน่อยแล้วกันก็คือตรงนี้เนี่ยปกติแล้วเวลาผมเข้ามาเล่นในเกมนะครับต้องทำให้เป็นนิสัยก็คือ กดเช็คภารกิจตรงนี้ฮึบทำให้เสร็จทำ daily ให้เสร็จเนี่ยอันนี้ผมทำเสร็จแล้วข้างล่างก็จะเนี่ยค่อยมาใหม่พรุ่งนี้นะกัปตันอะไรประมาณนี้อันนี้ผมทำเสร็จแล้วก็คือไล่ทำไอ้ quest หน้านี้ไปให้เสร็จนะครับแล้วก็อันนี้ Battle Pass เนาะไม่มีอะไรอันนี้ร้านค้า Battle Pass อันนี้ไม่มีอะไรทีนี้หน้ากิจกรรมอันนี้ผมแนะนำให้กดเข้ามาดูทุกวันเพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมีกิจกรรมที่ให้ทำ daily อยู่นะครับแล้วพยายามเช็คเนี่ยผมก็จะโดดไล่ไปเลย ไล่ไปทีละอัน อันไหนที่แบบบอกว่าเฮ้ยเหลือวัน 1-2 วันอันนี้เหลือ8วันแสดงว่าต้องรีบทำอะไรประมาณนี้ หรือบางอันแบบเป็นเวลาเป็นชั่วโมงเลยแสดงว่าอันนั้นอ่ะเป็น quest รายวัน อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง มันอาจจะไม่มีให้ดูเพราะว่าผมเคลียร์ไปหมดแล้วก่อนที่จะมาอัด นะประมาณนี้เนี่ยอย่างพวกที่สำเร็จไปแล้วก็ แสดงว่าทำเกลี้ยงแล้วเว้ยอะไรเงี้ยก็คืออันนี้สบายใจแล้วว่าเอ้ยอ๋อเราเคลียร์หน้านี้แล้วเว้ยวันนี้ไม่มีอะไรทำแล้วแล้วก็กดออกเกมสบายใจอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะสั้นๆสำหรับ เนื้อหาเรื่อง ที่แหล่งฟาร์มเพชรเนาะ มีไหนอีกอ่ะนี่แหละนี่คือแหล่งฟาร์มเพชรหลัก ร้านค้า <laughs> คือเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ค่อยเป็นมิตรกับ Free to Play เท่าไหร่นะครับ ก็อย่างผมเนี่ยผมก็เติมนิดหน่อย เติมแบบเป็นไอ้บัตรเนี่ยบัตรรายเดือน นะครับก็1วันก็จะได้เพชรเข้ามาเรื่อยๆวันละ60เพชรอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามันช่วยได้ไหมผมคิดว่ามันช่วยได้นะครับสำหรับคนที่จะเล่นแบบประหยัดประหยัดนะครับก็ ไม่อยากจะซื้อแพ็คใหญ่อะไรเงี้ยไอ้แพ็ครายวันเนี่ยค่อนข้างคุ้มที่สุดแล้วล่ะ ไม่ใช่ค่อนข้างคุ้มมันคุ้มที่สุดแล้วเว้ย <laughs> นะอ่ะประมาณนี้ ไม่ได้จะมาขายแพ็คอะไรนะเว้ยแต่ว่าแค่บอกเฉยๆว่ามันคุ้มที่สุดแล้วถ้าจะลงทุนสักนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้เพราะว่า ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยถ้าคุณของไม่ครบตัวละครไม่ครบเนี่ยมันเล่นยากเว้ย อย่างผมเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยที่ ห้อง Abyss เนี่ยมันให้เล่นตัวละครที่ผมไม่มีเว้ยอ่ะเนี่ย ตอนนี้ผมมีตัวละครส่วนใหญ่จะมีหมดแล้วแต่ว่าเนี่ยตัวเนี้ยผมไม่มี
あなたの手のぬくもり。
เพชรผมไม่พอเว้ยดังนั้นเนี่ย
一緒にお出かけするの？
ค่อนข้างอยากได้เลยตัวลูน่าตัวนี้นะครับเพราะว่า
すぐに行くわ。
เขาได้เป็นตัวละคร gen หลังๆแล้วตัวละคร gen หลังๆเนี่ยจะมี ความเจ๋งคือส่วนใหญ่จะเป็นทั้ง support และเป็นทั้ง DPS นี่คือความดีงามของตัวละคร patch หลังๆมาแล้วนะครับคือเขาทำให้เรารู้สึกว่ากดแล้วมันคุ้มเว้ยอะไรอย่างงี้นะประมาณนั้น ซึ่ง อย่าง patch ปัจจุบันตัวเซน่าเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่า
どうでもいいや。一緒に遊ぼう。
ถ้าเป็นมือใหม่เลยนะผมค่อนข้างแนะนำให้กดเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมันเริ่ม part 2ของเนื้อเรื่องแล้วแล้วอนาคตมันก็จะคงเป็น part 2ต่อไป ดังนั้นเรื่องระบบ วงแหวนดาราตรงนี้เนี่ยมันเป็นความสามารถพิเศษของตัวละคร part 2ทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ย หลังๆจากนี้ content เนี่ยมันน่าจะวนอยู่รอบๆวงแหวนดาราเนี่ยแหละนะครับดังนั้นนี่คือตัวสำหรับอนาคต ที่ควรกดไว้นะครับแล้วก็ตัวเฮเลียกับคอราลีค่อนข้างแนะนำให้ทำนะครับ ตัวเฮเลียเนี่ยน่าจะได้จากกาชาเท่านั้นแต่ฟาร์มได้เนาะอันเนี้ยเฮเลียกับคอราลีแล้วก็เซน่า3ตัวนี้เนี่ย แนะนำว่าควรทำแล้วก็ควรมีไว้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เขาค่อนข้าง แจกเยอะพอสมควรเนาะแต่อันนี้มันเดี๋ยวนะแต่นี้มันคลิปฟาร์มเพชรไม่ใช่หรอวะดังนั้นก็ผมก็แค่คนแนะนำคร่าวๆตรงนี้แค่นั้นก็พอแล้ว <laughs> โอเคงั้นเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ใครอยากได้ข้อมูลตรงไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมก็ถามได้นะครับเพราะว่า ข้อมูลเกมนี้มันเยอะจริงๆเพราะว่าเกมมันเปิดมานานแล้วนะดังนั้นผมอาจจะทยอยทำทีละนิดทีละนิดเป็นบางส่วนเป็นบางส่วนไปนะดังนั้นก็ขอให้เข้าใจด้วยนะครับอ่ะงั้นวันนี้เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ผมJIMPENTO ไปแล้วบ๊ายบาย
力の無駄じゃなかった。
สวัสดีครับ